ติดศัลยกรรมเกือบเสียชีวิต
เคยทำคือเคยทำมาตลอดสลบเป็นสิบรอบก็คือแบบไม่เป็นไร แต่ว่าปีที่แล้วเหมือนแบบจะเป็นดวงซวยเลือดมันไหลทุกวินาทีเลยพี่นี้แล้วหนูคือในใจหนูคิดว่าวันนั้นอะได้ตายแน่นอน
เออ อืม อืม เออทำอะไรบ้าง หมดไปเท่าไหร่บ้าง
หุยทำทุกตรงประมาณสักห้าห้าล้านยังไม่หมด
สวยขนาดนี้ติดตอมอได้ยังไง
ตอมอแรกที่แบบทำให้เป็นประเด็นเลยคือเป็นตอมอฮ่องกงมันถามหนูว่าเออทำไมถึงไปเที่ยวมาหลายประเทศหนูตอบว่าก็ I'm rich ก็คือหนูรวยอ่ะก็ไปเที่ยวมาหลายก็หนูมีเงิน
เออ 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 ที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของบิ๊กไบค์
<laughs> มันน่าจะมีคนอ่ะอัดไลฟ์ไว้เอาไปโพสสร้างกระแสว่าแบบหนูอ่ะด่าบิ๊กไบค์ว่าแบบไม่รู้ว่าจะรีบไปตายที่ไหนแล้ว
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้อยู่รายการซานิเบาได้เบานะคะ อยู่กับซานินะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราอยู่กับเน็ตไอดอล เน็ตไอดอลไม่ เขาคือเน็ตไอดอลอ่ะฟังชื่อก็แปลกแล้วเน็ตไอดอลยุคบุกเบิกนุ๊กไอดอลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นุ๊กไอดอลพี่นี่ถามก่อนเลยแบบคนที่ไม่รู้เลย มันมายังไงมาจากไหนคะลูก
คือตอนเด็กๆอ่ะหนูอ่ะคุยกับเพื่อนแล้วแบบพิมพ์กันนะสมัยแบบไฮไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพิมพ์ไปแล้วเพื่อนมันพิมพ์ตกลอลิงคือเมื่อก่อนเพื่อนเรียกแบบว่าเป็นแบบเออไอดอลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ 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 อ๋อนุ๊กไอดอลนี่แหละ
เออแล้วแบบมันพิมพ์ตกลอลิงไปหนูก็เลยแบบว่ามันน่าเกลียดดีพี่นี้นึกออกไหมหนูว่าใช้อันนี้ละกันใช่ใช่แล้วก็คือใช้มาตลอดเลยตั้งแต่แบบมัธยม
เออ กลายเป็นนุ๊กไอดอล แต่เขาบอกว่าหนูเป็นคนมีดราม่าในชีวิตเยอะมาก
<laughs> นิดนึง
กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่าย วันนี้เราจะคุยเรื่องดราม่าล้วนๆ รายการนี้ไม่มีเบา
ได้
ดราม่าสามดราม่าที่เกิดขึ้นในชีวิต
โอเค อุ้ยแรงมากไม่เคยบอกที่ไหนเลยเพราะว่าไม่อยากพูดถึงแล้วจริง
เออ เออ มันจะร้องไห้ไหมเดี๋ยวเอาทิชชู่เตรียมไว้เลยนะ
ๆเดี๋ยวจะเตรียมไว้เลย
โอเค ดราม่าเรื่องที่หนึ่งติดศัลยกรรมเกือบเสียชีวิต อันนี้ต้องฟังเพราะว่าไอ้เรื่องศัลยกรรมที่เราชอบ
แม่เพราะว่าแม่ทำศัลยกรรมเยอะใช่ไหมเออคือหนูเป็นคนทำศัลยกรรมแบบเยอะมากคือชอบทำหน้าที่เกาหลีล่าสุดหนูไปทำหน้ามาทำจมูกมาอยู่ๆมาวันหนึ่งตอนตีสี่ก้มหน้าปุ๊บเลือดมันไหลออกจากจมูกคือวันที่หกแล้วไหลแบบทุกวินาที
ใช่ เออ เออ อืม เดี๋ยวนะ แปลว่าก่อนหน้านี้เคยทำไหมหรือนี่คือครั้งแรกเลย
เคยเคยทำคือเคยทำมาตลอดสลบเป็นสิบรอบก็คือแบบไม่เป็นไรแต่ว่าปีที่แล้วเหมือนแบบจะเป็นดวงซวยเลือดมันไหลทุกวินาทีเลยพี่นี้แล้วหนูก็คิดว่าเลือดกำเดาไหลหนูก็อ่ะอุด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 สักสองชั่วโมงไม่หยุดจะตายไหมหนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลละกันแล้วหนูก็ไปเข้า
เออ อืม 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 อืม
อี อาร์ ที่เกาหลีโรงพยาบาลที่เกาหลีพี่ก็ไม่เคยเข้าหนูก็ไม่เคยเข้ามันไม่เหมือนที่ไทยใช่ไหม
เออ มันไม่ใช่คลินิกแบบศัลยกรรมที่เราไปทำอะไรอย่างนั้นใช่ไหม มันเป็นโรงพยาบาลเลยถูกไหม
คือมัน คืออันนี้มันเป็นโรงพยาบาลเลยเพราะว่าแบบพอตีสี่ตีห้าหกโมงอะทุกอย่างมันปิดหมดคือเหลือแค่อี
อืม อืม
อาร์ ที่มันเปิดนึกออกใช่ไหมคะแล้วพอไปถึงปุ๊บอะมันก็อยู่ไกลแล้วเราก็ต้องเริ่มวิ่งพอวิ่งอะเลือดมันก็แตกแบบเยอะมากคือในใจหนูคิดว่าวันนั้นอะได้ตายแน่นอนเหมือนเยื่อเนื้อเยื่อในจมูกเรามันบางแล้วมันก็เลยแบบขาดเลือดไหลเยอะมาก
อืม อืม เออ มันขาด มันมันเกิดจากว่าเราทำหลายครั้งไหม
จริงๆแล้วว่าหนูก็คิดว่ามันอาจจะเกิดจากเราทำหลายครั้งแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากเราสั่งขี้มูกเยอะสั่งแบบน้ำมูกเวลาเราเช็ดเราอะไรทำความสะอาดแผลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแทนที่ว่าน้ำมูกจะออกอย่างเดียวกลายเป็นเลือดออกมาด้วย
เป็นเลือดแล้วเป็นเลือดแบบเลือดสดแบบ อืมเกือบตุยบอกเลยต้องระวัง
อืม แต่ก็เจอโรงพยาบาลได้
เจอได้เจอได้
แล้วรักษายังไงวิธีการรักษา
คือตอนแรกอะเมื่อก่อนเราทำจมูกที่เกาหลีเราจะเอาไอ้สำลีอุดไว้ใช่ไหมประมาณแบบสองสามวันพอถึงวันนั้นอะก็คือเหมือนเขาให้อุดต่อคือหนูอุดจมูกไปทั้งหมดประมาณสิบห้าวันพี่นี้อารมณ์เหมือนคนตุยอะ
อืม อุดไว้เออ อืม หายใจทางปากตลอด
หายใจทางปากตลอดดริปยาฆ่าเชื้อเดือนหนึ่งสลับไปซ้ายขวาเพราะว่าพวกมันติดเชื้อนึกออกไหมคือมันเป็นเรื่องหนักหนามากคือเกือบตายจริง
อืม อยู่อยู่โรงพยาบาลของเขาคือทั้งหมด
ไม่ได้ไปนอนก็คืออยู่โรงพยาบาลครึ่งเช้าหมอพยายามห้ามเลือดทุกตรง
เออหมอเกาหลีเขาเป็นโรคอะไรนะเขาชอบให้กลับบ้านเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบเรื่องใหญ่มาก
สามารถหายได้เองเดี๋ยวอยู่หายได้เองเออแค่อยู่เอายากลับไปนะทำตามที่บอกนะ
สามารถหายได้เองเออใช่ประมาณนั้น อืมใช่แต่ว่าในใจเราอ่ะคือมัน panic นึกออกใช่ไหมต่อให้เราแบบทำศัลยกรรมมาเยอะมันก็ panic เยอะ
เออ อืมเป็นพี่นะกูขอจ่ายนอนได้ไหม
จริง
ถ้ามันไหลอีกล่ะแล้วเรือต้องวิ่งมาอีกเหรอเออแต่สุดท้ายมันก็หายได้อย่างที่หมอบอกจริง
ใช่ ใช่ มันมันก็หายมันก็หายได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือรู้สึกเข็ดเข็ดเลยเพราะว่าแบบกลัวว่ามันจะแบบไหลอีก
ๆเออ ทำอะไรบ้างหมดไปเท่าไหร่บ้าง
หุยทำทุกตรง
หัวแบบจรดเท้าก็คือทำโครงหน้าทำตาทำจมูก
จมูกกี่รอบ
จมูกทำไปสามรอบแล้วอันอันนี้ครั้งที่สามใหม่ล่าสุด
สามรอบ พี่ว่าเลือดไหลเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็มีทำแบบโหนกแก้มมีลายเนาะโครงหน้าเราเย็บมุมปากที่แบบเมื่อก่อนคนอยากปากแมวนึกออกไหมแบบว่าปากอยากให้หน้ายิ้มแบบเหมือนเราอยากให้หน้ายิ้มแต่เราไม่อยากยิ้มอะ
เออ อ่าอ่าอ่า ปากแมวมันเป็นไงวะลูก
<laughs> เราก็เลยไปเย็บนึกออกไหม
ให้มุมปากมันขึ้นมันจะดูเด็กใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ทำหน้าอกดูไขมันเติมไขมัน
อืมอืม ดูดไขมันตัวร่างในร่างกายเรานี่ใช่ไหม
เดิดดูไขมันก็ดูไขมันขาหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจัดแต่งกล้ามเนื้อให้มันมีแบบซิกแพค
อ่าแบบซิกแพคใดๆ
โอ้โหทำ
ใช่ก็คือทำหนูเป็นคนชอบหาทำทำไปเรื่อยๆ
ต้องถามราคาทั้งหมดสนนราคาลองแบบนับคร่าวๆดูนะ
โหประมาณสักห้าห้าล้านน่าจะได้
ห้าล้านห้าล้านโอเค
โอเคก็เพราะว่าทำเยอะ
นี่นี่บอกสิบล้านเวอร์กระเทยอีกแล้วราคากระเทย
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงรู้เลยกระเทยเลี้ยง
เออเออ ไอ้คำว่าไอดอลเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหนพี่ที่อยากรู้
คือมันมีช่วงหนึ่งที่คนไทยอะทำศัลยกรรมแรกๆที่เกาหลีเนาะหนูก็คือแบบเหมือนเป็นโมเดลช่วงแรกของของโมเดลศัลยกรรมโรงพยาบาลนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เหมือนว่าเอเจนซี่ต้องเอารูปเราขึ้นมาใช้อ๋อ่
ใช แล้วก็คือแบบคนไปทำหน้าที่เกาหลีก็คือทุกคนเล็บตัดโค้งหน้าเป็นหน้าหนูนึกออกไหมแล้วแบบทำไมทุกคนต้องโค้งหน้าอย่างนี้
โอเค เออเออเออ กูชอบ เหมือนทุกคนต้องเอารูปไปแล้วแบบเอาแบบนี้ค่ะเออ
เอาแบบเนี้ยใช่ มันจะเป็นแบบนั้นคนก็เลยพยายามแบบเหมือนเสพหนูในเรื่องศัลยกรรมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ว่าเขาทำอะไรบ้างนะไปทำที่ไหนคนก็จะมาเขาเรียกว่าคนจะถามเยอะว่าพี่ไปทำที่ไหนแนะนำหน่อยเพราะว่าเรามันผ่านมาทุกจุดแล้วถูกไหม
อ่าเขาทำอะไรใช่ใช่คนทำตาม ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่จนถึงทุกวันนี้คนก็ยังถามอยู่ว่าแบบเออแบบตรงนี้ที่ไหนทำอันนี้ดีไหมอะไรแบบเนี้ย
เออ
คอมเมนต์เรื่องศัลยกรรมแล้วไม่สวย
อุ้ยบ่อยพี่เคยไหม
บ่อย
บ่อย
บ่อยจนต้องตอบกลับไปว่ากูไม่สามารถเอาหน้าเดิมกลับมาได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นช่วยชมหน้าใหม่กูด้วยค่ะ
คือ เรายิ่งแบบเราทำมาตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้วพี่นี้มันยังไม่มีไซเบอร์บูเบอรี่อะไรทั้งนั้นนึกออกปะ
เข้าใจ คือคนมันไม่ชินแล้วคนก็รู้สึกว่าทำไมทำวะไม่ชอ่บความสวยตัวเองเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช เออคือมันคือมันนอยเรายิ่งแบบสมมติว่าเราทำศัลยกรรมมาแล้วมันพลาดอ่ะพี่นี้นึกออกไหมคือใจเราอ่ะมันก็เสียอยู่แล้วอ่ะคนก็ยังมาเมนอีกว่าแบบเออแบบไม่น่าทำเลยคือเรารู้แล้ว
อืม อืมอืม อืม เออ
คือเรารู้แล้วว่าแบบเออเราไม่น่าทำอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้คำนี้ดีนุกพี่ไม่ค่อยเจอคนที่แบบว่ากล้าพูดออกมาว่ากูรู้อยู่แล้วมึงไม่ต้องพูด
รู้อยู่แล้วส่องกระจกทุกวันนึกออกใช่ปะรู้อยู่แล้วเออ
มึงไม่ต้องพูดเออแต่กูก็พยายามจะแก้มันอยู่เออ
พยายามอยู่ใช่แต่พอแต่พอพยายามแก้พอไปทำมาอีกก็ว่าเราอีกว่าแบบไปทำมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆแล้วก็คือโดนบ่อยมากสมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แล้วหนูแล้วหนูผ่านมันมาได้ยังไง
คือหนูอ่ะเป็นคนใช้ชีวิตแบบโปร่งๆพี่นี้คือแบบว่าไม่หนูไม่ได้สนใจอะไรเลยใครจะด่าก็ด่าไปอะไรเงี้ยหนูถือคติว่าถ้าไม่เห็นแสดงว่าไม่มีเหมือนผี
อืม อืมอืม เออเออโอเคไม่ไปมองก็ได้เออโอเค
ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่มีเออก็คือใครจะด่าก็ให้ด่าไปมากกว่า
ผู้ชายเคยมีปัญหากับกับการศัลยกรรมของเราไหม
ถ้าผู้ชายพูดอย่างนี้พี่นี่เลิกปะถ้าผู้ชายบอกให้อ่ะก็ก็เลิกเลย <laughs> ไม่ได้นะให้เลือกทำหน้าเลือกผู้ชายเราต้องเลือกทำหน้าอ่ะถูกต้อง
ก็เลิกสิก็เลิกเสือกเงินกูค่ะ เรื่องทำหน้าถูกต้องใช่เพราะความสวยอยู่กับไปกับกูตลอดกาลแต่มึงไม่ใช่ค่ะเออ
ใช่ถูกต้องไม่ใช่แน่นอน
เล่าให้นี้ฟังหน่อยตอนนี้เทรนด์มันเป็นยังไง
คือเมื่อก่อนเราชอบเทรนด์เกาหลีเนาะหน้าแบบสาวเกาหลีธรรมชาติธรรมชาติใช่ทุกคนแบบทำหน้าเกาหลีแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเหมือนเวียดนามจีนอ่ะมันมาแรงมากแล้วคือสาวจีนสมัยเนี้ยมันสวยมากพี่นี้มันสวยแบบเราเห็นแล้วแบบเหมือนอยู่ในโตหยินอะคือมันแบบนั้นเลย
อืม อ่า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  อืม มาอืม อืม เจ้าลู่ซืออะไรนั่นน่ะเนาะมันก็เออ
ใช่เจ้ารู้สึกก็น่ารักคือมันเวอร์เออเราเราคือมันทำได้จริงหนูก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนี้คือเทรนด์จีนอ่ะมันมาแรงมากๆแต่ว่าแบบสาวชาวจีนอย่างเงี้ยเขาก็จะเน้นแบบตรงแก้มเขาชอบให้แก้มมันดูเด็กๆให้มันดูน่ารักจุ้มเหมือน
เออ อืม เขาทำไง
chipmunk แบบน่ารักน่ารักเล็ก
อ๋อเข้าใจแล้วคือตอนเราเด็กๆเราก็จะมีแก้มตุ่ยๆใช่ไหมแต่พอเราอายุเยอะขึ้นไขมันต่างๆมันหายไปความแก่มันขึ้นมาแต่พอมีตรงนี้เต็มขึ้นมากลายเป็นเอ้ยเธอยังดูเด็กอ่าและอะไรอีก
ๆมีแก้ม แก้มมันหายไป อ่าขึ้น อ่าถูกต้อง มันดูน่ารักขึ้นใช่ พวกปากในเทรนด์ของจีนปากไทยมันจะเป็นแบบทรงเชอรี่
อ่า เออ ตรงนี้ใช่ไหมเออ
ตุยตุยเออแต่ว่าจริงๆแล้วปากจีนจีนเนี่ยเขาจะชอบปากแบบธรรมชาติเน้นตรงกลางให้มันเป็นก้อนกลมๆดูแบบจูมูจูมูอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาแบบทาลิปรีวิวกันสวยๆนะว่ามันมากล่มๆอยู่ตรงกลางอ่าแต่เขาบอกว่าหนูเนี่ยชอบทุกอย่างมากชอบคือชอบทำสวยชอบ
จุขึ้นอ่าใช ใช่ใช่
beauty จนเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง
หนูก็เลยคิดว่าเราควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตลอดเวลาที่เราทำเนาะคุณหมอของแท้ไหม
อืม อืม อืม
ยาแท้ไหมคลินิกแบบมีมาตรฐานมีเลขมีใบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่สำหรับหนูฟิลเลอร์ของแท้หนูก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าคือมันมีเหมือนกับดรเนอร์ไบโอของทางสถาบัน
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
Allergan จากอเมริกาเนี่ยเขาคิดค้นในตัวเอง
อืม
emotional attribution เขาบอกว่าเออสมมติว่าถ้าคนเราอ่ะมีปัญหาหน้าต่างๆที่ไม่เหมือนกันอ่ะเราไม่สามารถฉีดฟิลเลอร์เหมือนกันได้ทุกคนนะเขาบอกว่าอย่างเช่นแบบหนูอย่างเงี้ยเป็นคนหน้าดุเราต้องฉีดฟิลเลอร์จุดไหน
ค่ะ อืม อืมอืม อ๋อ คือมันแล้วแต่บุคลิกของคนถูกไหม
ใช่คือแบบมัน customize เขาก็จะมีบอกว่าแบบมีอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าแบบเราหน้าเล็กเราหน้าใหญ่เราต้องฉีดแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
โอเค โอเคเรามีกระจกแบบนี้นะเราก็นั่งดูหน้าตัวเองไปอย่างนี้แล้วเราก็เอ้ย
ลอง consult ตัวเองดู
เออใช่ฉันว่าฉันดูเหนื่อยนะหรือฉันต้องตรงนี้ละเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฉีดอันนี้ละกัน
ผู้ชายก็ทำได้
อ๋อโอเค
ผู้ชายทำบ้างค่ะอย่าสารแนบอกให้ผู้หญิงทำทำบ้างพวกมึงอะเอาละค่ะพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนอยากไปทำแล้วลูกย้ำเลยค่ะ
จริงๆ เริ่มเลยนะคะใครอยากทำก็คือกับ Egg Emotion Attribute นะคะจะ feel ไหนเติมเต็มได้ด้วย Juvederm Filler ค่ะ Whatever you feel feel the feeling ค่ะ
ตัวอย่างเขานั่งอยู่นี่ต้นแบบเขานั่งอยู่นี่แล้วค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและดราม่าก็ยังไม่จบสวยขนาดนี้ติดตมได้ยังไงและติดตมประเทศอะไร
ยากหมดยังไม่หมด บ่อยมากตอนเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าตมแรกที่แบบทำให้เป็นประเด็นเลยคือเป็นตมฮ่องกง
แต่ฮ่องกงนี่เขาโหดอยู่แล้วนะแบบ
มันเข้ายากจริง
ผู้หญิงสวยมาเขามองก่อนเลยเออ
ๆไม่ได้เลยเราก็แต่งตัวดี proper นึกออกปะเราก็แบบไม่ได้แบบหมูหมากาไก่
อืมอืม
เราก็สวยประมาณหนึ่ง
ดูแบรนด์ดูแบรนด์ที่ตัวฉัน
เออคือในใจอ่ะไม่ได้อะไรนะก็แค่แค่คิดว่ามันอาจจะมีคนที่คิดแบบนี้จริงๆว่าแบบมีแบบคนไปทำงานเยอะเขาก็เลยถามเยอะเพราะเราเป็นผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยเขาก็กลัวแต่ว่าคือมันเกิดขึ้นนานแล้วสักสิบปีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะคนมันก็ยังไม่ได้รับการ
อืม อืม อืมอืม อืม
educate มากนึกออกใช่ป่ะมันก็เลยทำให้การพูดของเราเนี่ยว่าเราติดตมเนี่ยมันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่าแบบเราติดตมพี่
เออเออเออ เดี๋ยวนะ ซึ่งมันเป็นความซวยของเราด้วยซ้ำนะแต่มันกลายเป็นดราม่าไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่หนูเจอคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ไม่รู้จะตอบยังไงมันถามหนูว่าเออทำไมถึงไปเที่ยวมาหลายประเทศ
อืม กูเป็นนักเที่ยวกูมีเงิน
หนูหนูก็ตอบ
กู want to shopping
หนูตอบแบบพี่นี้หนูตอบว่าก็ I'm rich ก็คือหนูรวยอ่ะก็ไปเที่ยวมาหลายก็หนูมีเงินหนูก็ไปเที่ยวนั่นแหละแล้วก็คือหนูหนูก็เลยมาเล่าให้แบบคนในเน็ตฟังซึ่งมันออกมาได้เพราะว่าคำตอบว่าเรามีเงินนะที่ออกจากตมนั้นมาได้อ่ะ
เออ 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 ก็ไม่ผิดนะก็ที่จะตอบ อ๋อแต่คนอื่นกลับกลายเป็นรู้สึกว่า
เราอวดรวยอีนี่อวดรวยแน่นอนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาก็ถาม
อวดรวย อืมกูอยากพ้นจากสถานการณ์นั้นแล้วถูกไหม
ใช่มันก็ต้องตอบอาจจะเป็นหน้าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำปากยิ้ม
เออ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 
อ่ะยังไม่ได้ทำปากยิ้มไงคนก็
อ๋อปากยังคว่ำอยู่เออ
เออคนก็เลยเข้าใจว่าแบบเอ้ยนี่มาอวดรวยชัวร์อะไรจริงๆไม่ใช
ก็เลยกลาย่เป็นดราม่าแต่ดราม่าเนี้ยถึงขั้นว่าเพื่อนที่มหาลัยคือไม่คบเลย
มันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกันมาคือเหมือนตอนนั้นน่ะหนูอ่ะลาไปฮ่องกงไปทำงาน
อืม อืม อืม
ตอนนั้นน่ะประกวดอะไรสักอย่างชนะ เขาก็เลยให้ไปดูงานที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพอมันเกิดเหตุดราม่าเนี่ย คือมันก็เหมือนรวมตัวคนที่ไม่ชอบเราอ่ะคนมันก็ใส่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จนแบบเลื่อนไปถึงคณบดีว่าแบบเฮ้ยเราอ่ะลาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็กลายเป็นแบบว่า
มันเป็นช่วงที่คนอื่นเขาเรียนเขาสอบกันนะอะไรอ่ย่างงี้
ใช อะเป็นแบบนั้นเหมือนมีคนจุดประเด็นเรื่องเนี้ยขึ้นมามหาลัยก็
ฟิลโดนหมั่น
อ่าใช่โดนหมั่น
มึงสวยมากเหรออีดอก
จบเลย
มึงเกินค่ะแล้ววันนี้ก็คือเดินสวนกันเฮ้ยมึงก็สวยนะกูก็สวยนะถูกป่ะ
มันไม่มีอะไรเกิน ใช่มึงใช่ คือสังคมมันเปลี่ยนไป หนูคิดว่าเออแต่ว่าพอมันเป็นเราสมัยก่อนปุ๊บอะมันแบบเหมือนคนมันยังไม่ได้แบบไอเนี้ยมากอะมันก็เลยโดนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม แต่ว่ามันต้องเกิดจากนี้ด้วยเพราะเขาบอกว่ายุคสมัยก่อนเนี่ยหนูอ่ะก็สุดทางเหมือนกัน
สมัยก่อนหรือสมัยเนี้ยเราสุดทางหมดนึกออกใช่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนก็อย่างที่หนูบอกนั่นแหละเราอาจจะยังเป็นเด็กอยู่เราอาจแบบพูดพูดอะไรไวๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพูดเหมือนเดิมตอนนั้นกับตอนเนี้ยมันก็อาจจะเป็นคนละแบบแล้วนี้
อืม เออ อืม อืม สมัยนี้เขาไม่ค่อยคิดมากอืมไม่เหยียดใครดีกว่าเอาอย่างนี้แบบคำพูดแค่คำเล็กๆก็มีความแบบเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นว่าเอ้ยนี่มันคือมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในยุคก่อนมันจะเป็นยุคที่โหโดดขึ้นมาอยู่คนเดียวเลย
ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ เออคนกลัวที่จะเหยียดคน จริงๆอืมอืมอืม ต้องคิดแบบเนี้ยเออถ้าเราไม่เหมือนคนอื่นอะ
คนถ้า ถ้าใครฉีกคือไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละ
ใช่ไม่ใช่แบบนั้นมากกว่า เหมือนเราโตขึ้นสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปสังคมก็เข้าใจเรามากขึ้น
อืมอืมอืม อืม
มันก็เลยดูเป็นหนูแบบเป็นคนเรียบๆขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยกำลังจะพูดรวบสุดท้ายแล้วคือหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่านุกไอดอลจะต้องมีเรื่องมีแต่ดราม่าตลอดเวลาทั้งชีวิตนุกบอกทุกคนหน่อยว่านุกณวันนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน
เออ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คือจริงๆชาวเน็ตก็บอกว่าช่วงนี้แบบหนูไม่เคลื่อนไหวเลยคือกลายเป็นว่าหนูเล่นโซเชียล
เออ กลายเป็นกลายเป็นว่ากูไม่กล้าลงอะไรแล้วเออ
เออคือแบบเล่นโซเชียลน้อยลงมาก
เออเออเออ
พยายามใช้ชีวิตนิ่งขึ้น พยายามปลง
อืม
จะคิดก่อนพูดตลอด
อืมอืม
จะคิดก่อนพิมพ์ จะพิมพ์ด่าใครเดี๋ยวพิมพ์ไว้แล้วก็ only me เอา ซึ่งซึ่งหนูรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันดี only
ไม่ใช่ไม่ใช่ OnlyFans นะ Only me คนที่มีเท่านั้น
เลยหรือแบบพิมพ์ไปด่าแฟนเอาว่าแบบเออเนี่ยเธอมันไม่ได้แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงอะเราใช้ชีวิตแบบสงบสุขขึ้นมากไม่ต้องมาแบบเป็นกระแสเป็นประเด็นสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม คือโกรธแล้วให้มันหยุดที่ตัวเราเองดีกว่ามันหยุดมันหยุดที่คนอื่นก็อาจจะมีแต่ปัญหาเปล่าๆเอออืม
ใช่ใช่ มันไม่หยุดใช่นั่นแหละก็คือเริ่มที่เราจบที่เราอะไรเงี้ยใครอยากพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปเดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็หยุดพูดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม อ่า วันนี้คุยมาทั้งหมดแล้วจริงๆพี่นี้ต้องยอมรับก่อนเลยว่าพี่นี้เป็นคนแบบดูอะไรที่เป็นเรื่องออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะมากวันนี้ดีใจมากที่ได้มาทำความรู้จักกันแล้วก็แล้วก็หนูเป็นคนน่ารักมากคือพี่นี้ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้หนูจะเจอดราม่าในชีวิตมายังไงก็แล้วแต่แต่ว่าหนูเป็นคนโคตรสดใสเลย
อ่า อืมขอบคุณค่ะ <laughs> อ่า
อยากจะแบบให้หนูอะเหมือนแบบเป็นตัวแทนบอกเด็กยุคใหม่ๆเนอะเพราะว่าโลกเราอะมันอยู่ยากขึ้นทุกวันเนอะเดี๋ยวเจอบูลลี่เดี๋ยวเพื่อนบอยคอตไม่คบ
อืม อืมอืมอืม
หรืออะไรเงี้ยหนูว่าเป็นคนที่ผ่านดราม่ามาได้เยอะมากในชีวิต
อืม
แนะนำน้องๆหน่อย
อยากแนะนำทุกคนเลยว่าใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากคือชีวิตอะมันมันได้เท่าไหนมันก็เท่านั้นอะไม่ต้องไปพยายามจะทำให้ทุกคนชอบเราเพราะมันไม่มีใครสามารถแบบชอบเราได้ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยสำหรับนุกนะนุกรู้สึกว่าแค่มีคนคนเดียวอะที่เขารู้สึกชอบเราอะมันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตวันต่อไปเราไม่ต้องไปมองคนที่เขาไม่ชอบเราเลยใช้ชีวิตแบบแจ่ม
อืม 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 อ่า และนี่คือนุ๊กไอดอลจริงๆชื่อเหมือนจะตลกนะคะแต่จริงๆ
ๆไม่ตลก
ชีวิตไม่ตลกเลยค่ะ
ไม่ตลกเลย
ขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของบิ๊กไบค์
<laughs>
อันนี้มันเกิดได้ยังไง
คือหนูขับรถอยู่
อืม
หนูก็ไลฟ์ไป เมื่อก่อนมันไลฟ์กำลังมาเนาะขับรถไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งมาจอดข้างๆรถหนูแล้วมันก็เบิ้ลท่อพี่นี้
เออ
เป็นพี่นี้พี่นี้ทำไงสมัยเนี้ย
พี่จะพูดจากในจากในจากในใจนะ
ในใจจากในใจ
อืมมึงไม่เอาหูฟังเสียบท่อแล้วเข้าเข้าหูมึงวะอย่างเงี้ยเอ่อ
<laughs> ใช แต่มันเด็กไง มันก็พูดออกมาคือ
พูดออกไลฟ์
คือมันก็พูด มันน่าจะมีคนอ่ะอัดไลฟ์ไว้ เอาไปโพสสร้างกระแสว่าแบบหนูอะด่าบิ๊กไบค์ว่าแบบไม่รู้ว่าจะรีบไปตายที่ไหนต้องเสียงดังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
มันมีคนอะด่าหนูว่าแบบหนูอะขับรถไปไลฟ์ไปผิดกฎหมายหนูก็เลยไปที่สอนอไปบอกตำรวจว่าพี่คะ
เออเออเออ
พอดีว่าหนูอะมีคลิปว่าหนูอะแบบไลฟ์ไปขับรถไปพี่ช่วยปรับหนูหน่อยได้ไหม
เหมือนหนูมีของในในตัวแล้วหนูก็เดินไปแล้วบอกพี่คะจับหนูที
พี่ช่วยใช่ตำรวจก็บอกหนูว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่ได้แบบเป็นอะไรขนาดนั้นน้องวันนั้นก็คือไม่ได้เสียอะไรตำรวจก็บอกไม่เป็นไร
เออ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  แต่แต่เท่ากับว่าหลังจากนั้นก็คือเป็นบทเรียนเราแล้วว่าโอเคเราจะไม่ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวไลฟ์ไปแยกกันขับรถก็แยกกันไป
ใช่ ใช่ใช่ไม่พยายามไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายพูดงี้ดีกว่า
อืม เออ อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground และดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า